สุดปัง ลิงลพบุรี รับการ์ดเชิญร่วมงานเลี้ยงจีนลิง ครั้งที่ 33 วีลแชร์มังกี้ปาร์ตี้ ที่พระปรางค์สามยอดอำเภอเมืองลพบุรี ผลไม้โปรดคือทุเรียน เมื่อเวลา 10:30 น.ที่บริเวณลานหน้าพระปรางค์สามยอดอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานการจังหวัดลพบุรี ร่วมกับนายยงยุทธ กิจวัฒนานุสนธิ์หรือเสี่ยยี่ ประธานลพบุรีอินกรุ๊ปหรือเสี่ยยี่เจ้าพ่อลิงศาลพระกาฬได้นำการ์ดเชิญไปแจกเพื่อเชิญให้บรรดาฝูงลิงที่อาศัยอยู่ที่พระปรางค์สามยอดศาลพระกาฬและตามตึกในตลาดตัวเมืองลพบุรีได้มาร่วมงานเลี้ยงโต๊ะจีนลิงครั้งที่ 33 ภายใต้คอนเซ็ปต์ วีลแชร์มังกี้ปาร์ตี้ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้เวลา 10 นาฬิกาโดยจะเริ่มรอบแรกณพระปรางค์สามยอดและบริเวณตึก ซึ่งในครั้งนี้นอกจากจะมีอาหารหวานจำพวกทองหยิบทองหยอดฝอยทองและผลไม้ต่างๆที่ลิงชอบแล้วยังมีทุเรียนที่เป็นผลไม้โปรดปรานของเจ้าจ๋ออีกด้วยซึ่งในวันนี้ได้นำมาให้บรรดาเจ้าจ๋อได้ลิ้มชิมรสซึ่งต่างก็แย่งกันกินทุเรียนกันอย่างโกลาหลสนุกสนานเลยทีเดียว
ไปเอาทุเรียนข้างหน้ารถไปแผง อยู่ในกล่องละ นี่นี่กินนี่ทุ ย่างทุเรียนดูย่างทุเรียน เดี๋ยวอย่าเพิ่งมึงตัวใหญ่ เอาให้มันหน่อย ไปปตท.ลพบุรีอินราชภัฏแล้วก็รวมทั้งขอบคุณท่านผู้สื่อข่าวทุกท่าน ที่เคยร่วมงานกันมา32 ปี ปีนี้เป็นปีที่33ครับ แล้วเราก็จะแจกวีลแชร์100 คัน นะ Monkey Wheelchair Party ยังไงก็ขอเชิญมาร่วมงานนะในวันที่ 28 และมี4 รอบ100 โต๊ะ 10 โมงเที่ยง บ่าย 2 แล้วก็ 4 โมงเย็น ยังไงก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้อง ทั้งชาวไทยและต่างประเทศนะครับเชิญมาเที่ยวที่จังหวัดลพบุรีครับ
เชิญคุณจ๋อด้วย
เชิญคุณจ๋อพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายของจ๋อทั้งหลายเนี่ย ได้มากินโต๊ะจีน ปีละครั้งครับ
ขออนุญาตเฮียอ่านการ์ดหน่อยดิ
ขอเชิญ คุณจ๋อทั้งหลาย มาร่วมงานเลี้ยงโต๊ะจีนลพบุรี ในวันอาทิตย์ที่ 28 3 รอบ 10 โมง เที่ยงบ่าย 2 และ 4 โมงเย็นครับ ขอให้มาเยอะๆนะครับ ด้วยความรักและผูกพันครับ และผูกพันจากเฮียยี่โรงแรมลพบุรีอินน์ครับ จังหวัดลพบุรีครับ
นิวส์ 24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน